มาแล้ว <laughs> หายไปทั้งวัน ใดๆแล้วคือคอนยังไม่จบนะทุกคน เพียงแต่ยังไม่ได้ลงเฉยๆ ก็คือเมื่อคืนนี้ความน่ารักของพวกเขาทั้งสองคน เขายังหยอกกันเล่นกันแกล้งกันตามประสาเพื่อนรัก <laughs> เขาหยอกกันเก่ง เมื่อคืนนี้หยอกเก่งมาก โดยเฉพาะน้องสาว ลูกสาวของแม่ พี่เจิดของเราก็หยอกเก่ง เอ่อ ส่วนพี่โก้ นางก็แบบกระซิบเก่งอะทุกคน แล้วใดๆแล้วคือเขาให้ทำอะไรทำหมดทำตาม นางทำตามทุกอย่างไป อะไรบอกบอกให้ทำอะไรเต้นอะไรนางทำตาม ก็ก็แกล้งกันเล่นกันหยอกกันนั่นแหละ อืม ก็เป็นอากาศไปสิ <laughs> ก็เป็นอากาศไปสิคนดูอืมนั่นแหละเขาเล่นกันมาก หยอกกันมาก หยอกกันเก่ง หยอกกันเก่งปะคุณ
เจ้ามาเขามาเฮ็ดตับตาตำใจอ้ายคักไอ้สีบ่ยอมจมปากเป็นทาสความหักอีกต่อไป
อ่ะออกกำลังกายกันสักหน่อยครับวัยรุ่นหน้าเวทีเอ๋ยพร้อมกันหรือยังจ้าพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วชูมือขึ้นมาสูงสูงชูมือขึ้นมาสูงสูงจ้าสูงกว่านี้สูงกว่านี้วู้โอเคท่าแรกท่าแรกเออเดี๋ยวเราร่วมร่วมร่วมเคยโบกแท็กซี่ปะโบกยังไงให้แท็กซี่จอดอ่ะเคยปะโบกยังไงให้แท็กซี่จอดครับป่ะโบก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 ซ้ายโบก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 ซ้ายแค่โบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษอันนี้พยายามที่สุดแล้วแต่มันหาคีย์ไม่เจอจริงๆอ้าวเดี๋ยวผมโบกแทนไป
โบกโบกเอาโบกโบกเอาโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบกขวาโบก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 เอาตามไปไปไปเลยโบกโบกโบก เอฟ ซี โบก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 ตามตามไปไปโบกโบกโบกตามไปไปไปเลย
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบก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  ลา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  ลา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  ไปท่าต่อไป แน่นอนถอดเสื้อออกมาอย่างนี้แล้วถึงเวลาโอ๊ย คือมันย่อไปทางไหนแล้วเนี่ย อ๋ออ๋อ ท่าต่อไป โอเค มือเท้าสะเอวมือเท้าสะเอว เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายท่าโยกเอวกันสักหน่อยจ้ะ เอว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  เอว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 ปะลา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  ลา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  ท่าต่อไปจากท่าต่อไปเอามือจับหัวเข่าเอามือจับหัวเข่าเดี๋ยวเรามาวอร์มเข่ากันหน่อย เออ การวอร์มเข่าที่ดีตูดต้องกระดกขึ้นจ้ะ ตูดกระดกขึ้นสูงเท่าไหน เราจะได้กำลังมากเท่านั้นนะป้าเออ ป้า พร้อมหรือยังจ๊ะป้า หมุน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 เข่าอะไรครับ
บริหารอะไรนะ
บริบริหารเข่าครับ
มึงจีบ้าที่
ก็ยังครับ ก็หมุนเข่าไง
บริหารเข่ามันไม่ต้องโก้มันต้องอย่างนี้
มันทำได้มันคือการอะไรเข้าหากันครับ ลองทำดูได้เลย
เดี๋ยวมึงโดน
พร้อมหรือยังครับ Let's go หมุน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 เข่าหมุนหมุนเข่าหมุนหมุนหมุนเข่าหมุนหมุนเข่าหมุนหมุนหมุนเข่าหมุนหมุนเข่าหมุนหมุนหมุนเข่าไปลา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